ปิดตำนานพ่อหลอดเสียงอีสานผู้ก่อตั้งวงเสียงอีสาน ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการหมอลำจริงๆนะคะจากกรณีเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานี้ทางเพจ Facebook สถานีหมอลำเสียงอีสานได้โพสต์ข่าวเศร้าต่อการจากไปของคุณพ่อไมกิจชิมหลวงหรือพ่อหลอดเสียงอีสานด้วยวัย 71 ปีซึ่งมีคนได้เข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากทั้งนี้พ่อหลอดนั้นก็ยังมีเอกลักษณ์เสียงอันมีมนต์ขลังก่อนหมอลำทำการแสดงก็จะออกมาพูดประโยคลือลั่นที่ว่าบ้านเลขที่ 555 โดยได้ทำการแสดงและก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งวงเสียงอีสานอยู่ในวงการมานานกว่า 50 ปี ซึ่งทางเพจก็ได้มีการโพสต์ข้อความอาลัยลูกหลานชาวหมอลำคณะเสียงอีสานขอแสดงความอาลัยรักและการจากไปของพ่อผู้สร้างตำนานคุณพ่อไมกิจชิมหลวงพ่อหลอดเสียงอีสานผู้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับพวกเราได้ทำมาหากินได้สืบสานวัฒนธรรมของชาวอีสานลูกๆสัญญาว่าพร้อมที่จะสู้และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้เต็มความสามารถเพื่อให้คุณพ่อจากไปอย่างสงบด้วยรักและอาลัยจากแม่นกน้อยอุไรพรและลูกหลานชาวคณะเสียงอีสานทั้งนี้การกำหนดงานฌาปนกิจของคุณพ่อไมกิจชิมหลวงตั้งบำเพ็ญกุศลณบ้านพักเสียงอีสานบ้านเลขที่ 555 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีสำหรับชื่อเสียงของพ่อหลอดนั้นเขายังเคยเป็นนักจัดรายการทางสถานีวิทยุชื่อดังในจังหวัดอุดรธานีหลังจากที่แม่นกน้อยได้ย้ายสังกัดเดิมจากวงดนตรีเพชรพินทองมาอยู่ในสังกัดบ้านพักทำใจโดยเอาทิศหลอดไมกิจชิมหลวงและทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันในที่สุดหลังจากนั้นก็ได้ตั้งวงดนตรีนกน้อยอุไรพรแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมและขาดทุนเนื่องจากไม่มีการแสดงหมอลำเรื่องต่อกรซึ่งเป็นการนำนิทานพื้นบ้านหรือเรื่องเล่ามาเล่นเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแทรกการร้องเพลงไว้ด้วยเป็นจุดด้อยที่ทำให้ไม่มีใครจ้างหลังจากที่พักวงไปได้ไม่นานก็ได้มีการปรับการแสดงและการจัดวงให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นภายใต้ชื่อวงว่าเสียงอีสานหลังจากที่เริ่มวงใหม่อีกครั้งใน 10 ปีต่อมาเป็นระยะเวลาที่บ่มเพาะประสบการณ์ของวงจนทำให้คณะกลายเป็นที่นิยมกันมาในแถบภาคอีสานจนมีงานจ้างทั่วประเทศตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยจุดเด่นของวงก็คือทำให้ผู้ชมตลกพร้อมกับนักแสดงนับ 500 ชีวิตและการแสดงที่หลากหลายและหลังจากที่วงยกเครื่องปรับปรุงใหม่วงดนตรีของลูกทุ่งหมอลำคณะเสียงอีสานก็ได้รับการกล่าวขวัญกันอย่างกว้างขวางทั้งชื่อเสียงของคณะเสียงอีสานเริ่มขยายวงกว้างทีมงานยิ่งใหญ่ขึ้นเวทีแสงสีเสียงและการแสดงอันตื่นตาตื่นใจและรูปแบบเวทีใหม่โดยใช้รถ6ล้อ2คันกางปีกออกมาจัดสเต็ปในระบบไฮดรอลิกซึ่งเป็นการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งและรูปแบบการแสดงใหม่จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำก้าวล้ำตลอดกาลปัจจุบันทีมงานเสียงอีสานก็ได้มีการปรับปรุงรูปแบบใหม่นั่นก็คือการ rebrand โดยการกลับมาในครั้งนี้ก็คือใช้เวทีนั่งร้านเหมือนเดิมและจัดฉากใหม่ให้สวยงามตามโปรเจกต์เอิ้นขวัญเสียงอีสานและก็ได้ผู้บริหารคนใหม่อย่างเฮียน้อยสุชาติและแป้งนันทิดามาบริหารซึ่งทุ่มเงินกว่า 10 ล้านบาทปรับโฉมเสียงอีสานมิติใหม่รุกทำคอนเทนต์ทุกแพลตฟอร์มทั้งออนไลน์และออฟไลน์อย่างเต็มรูปแบบ